สวัสดีค่ะ ช่อง Mama_F นะคะ เรามาเจอกันวันนี้เช้าวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนค่ะ วันนี้มาถึงตลาดสายนะคะ มาถึงก็เกือบเกือบเจ็ดโมงแล้วค่ะ ประมาณหกโมงสี่สิบห้าได้ เรามาเริ่มดูราคาผักกันเลยนะคะ วันนี้โหระพาแพงค่ะ สี่สิบ กะเพรา ยี่สิบห้า บาท ต้นหอม ห้าสิบ บาทนะคะ ลุย สามสิบ บาท อันนี้หอมยำค่ะ ยี่สิบห้า บาท แตงร้าน ยี่สิบห้า สวยนะคะ แตงกวา ยี่สิบห้า บาท มะเขือเปราะวันนี้ก็ยัง ยี่สิบ บาทเท่าเมื่อวานอยู่เลยนะคะ คะน้า สามสิบ บาทค่ะ กะหล่ำ สามสิบ นะคะ ผักกาดลุยอันนี้เป็นลุยจีนค่ะ กิโลกรัมละ สามสิบ บาทค่ะ หัวไม่ใหญ่มากนะคะ ชะอม สิบห้า บาท อันนี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะสวยเหมือนเมื่อวานนะคะ เห็ดรวมแพ็คละ ยี่สิบ เห็ดภูฐานแพ็คละ ยี่สิบ เห็ดถ้วย สิบ บาท อันนี้ผักเป็นกระจาดนะคะ ทั้งเห็ดและแตงเป็นกระจาดละ สิบ บาท มะละกอวันนี้ สามสิบ บาทนะคะ กิโลกรัมละ ขิง ห้าสิบ บาท ขิงแก่ค่ะ มะนาวใบละบาท ร้านนี้มะเขือเปราะ ยี่สิบห้า บาท แตงกวา ยี่สิบ บาท ถั่วฝักยาว ห้าสิบ บาท พริกขี้หนูแดง เจ็ดสิบ บาท แครอท ยี่สิบ บาท หอมยำ สามสิบ นะคะ ร้านนี้ ผักบุ้งไทยกำละ ห้า บาท ผักชีฝรั่ง สี่สิบ โหระพาร้านนี้ สามสิบ นะคะ คะน้า ยี่สิบ บาท คะน้าต้นใหญ่ สามสิบ อันนี้ผักเป็นถุงนะคะ ผักบุ้งไทยยกถุง เก้าสิบ ตั้งโอ อันนี้เป็นโอไทยค่ะ เจ็ดสิบ บาท ต้นหอม สี่สิบ บาท ผักชีไทย หกสิบ บาท ผักชีฝรั่ง สี่สิบ บาท ชีลาว สี่สิบ บาทนะคะ พริกแดงร้านนี้ เจ็ดสิบ บาท พริกสวนเชียงใหม่ ห้าสิบ บาท มะม่วงมหาชนกสุกกิโลกรัมละ ยี่สิบสอง บาท หน่อไม้ ยี่สิบห้า แครอทร้านนี้กิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทนะคะ มะนาวร้านนี้ใบละ สอง บาท กวางตุ้งกิโลกรัมละ สิบ บาท มะเขือเทศท้อ สามสิบห้า บาท หอมใหญ่ ยี่สิบหก หอมยำร้านนี้ ยี่สิบห้า บาท หอมพม่ากิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท มันฝรั่ง สามสิบ บาทค่ะ มะระ สามสิบ ชะอม สิบห้า ต้นหอมร้านนี้ สี่สิบ ผักชี ห้าสิบ หน่อไม้ ยี่สิบห้า แตงกวา สิบห้า บาท แตงร้านเบอร์รอง สิบห้า บาทนะคะ อันนี้กวางตุ้งไต้หวัน ยี่สิบ บาท ถั่วฝักยาวเบอร์รองค่ะ สามสิบ บาท กะเพรา ยี่สิบ บาท กวางตุ้ง สิบ บาท อันนี้โปยเล้งนะคะ ห้าสิบ บาท ผักบุ้งไทยกำละ เจ็ด บาท ผักชี ห้าสิบ บาท คะน้า ยี่สิบห้า กวางตุ้ง สิบ บาท มะระ ยี่สิบห้า อันนี้หอมใหญ่หอมยำก็ยี่สิบห้าเท่ากัน ซ้ายมือนี่เป็นผักขมป๊อปอายนะคะ สามสิบบาท อันนี้ตั้งโอเป็นโอจีนค่ะ หกสิบบาท ผักกาดลุยยี่สิบห้าบาท มะเขือยาว สามสิบบาท มะนาวร้านนี้สิบใบสิบห้า มันฝรั่ง สามสิบ มะเขือเทศท้อ สามสิบ พริกแดงร้านนี้ หกสิบบาท กะหล่ำ ยี่สิบห้า มะละกอร้านนี้ ยี่สิบบาท โหระพา สามสิบบาท ผักชีฝรั่ง สามสิบห้า ผักชี หกสิบ แตงกวาแตงร้านร้านนี้กิโลกรัมละสิบหกบาทนะคะ เท่ากัน อันนี้ก็แตงกวาแตงร้านมะเขือ สิบหก เท่ากันนะคะ ร้านข้างๆ ต้นหอม สี่สิบบาท ผักชีฝรั่งร้านนี้ สี่สิบบาทค่ะ อันนี้กวางตุ้งดอกยกมัดนะคะ เจ็ดสิบบาท มะเขือยาวเบอร์รอง สิบห้าบาท ผักบุ้งยกมัด สามสิบห้าบาท กะหล่ำ ยี่สิบห้า ลุย ยี่สิบแปด นะคะ ร้านนี้มะเขือเปราะ สิบห้าบาท แตงเบอร์รอง สิบบาท ลุย ยี่สิบห้า กะหล่ำ ยี่สิบ ผักชี สามสิบห้า ต้นหอมเบอร์รอง สามสิบห้า บาท ร้านนี้เป็นขายผักเบอร์รองนะคะ ผักบุ้งยกมัด ห้ากิโลกรัม สามสิบบาทค่ะ ผักชีฝรั่ง สี่สิบ โหระพา สี่สิบ ใบแมงลัก ยี่สิบห้า บาท ผักชีลาว กิโลกรัมละ ห้าสิบบาทนะคะ ร้านนี้ ชะอมกำละ สิบสอง บาท อันนี้ผักยกถุงนะคะ มะละกอ สองร้อยยี่สิบ ผักบุ้งยกมัด สามสิบบาท มะเขือเปราะยกถุง สิบกิโลกรัม สองร้อยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ราคาผักเช้านี้ นี่ขนาดสายแล้วนะคะ ก็ยังมีผักเหลือเยอะเลยค่ะ ราคาก็ไม่ค่อยจะแพงมากด้วยนะคะ มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ รับชมแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือพูดคุยกันใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้ Mama_ ในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ